สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่ม Crossover SUV รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้เป็นรถค่ายยุโรปครับ ตอนเปิดตัวป้ายแดงลุงว่าคุ้มค่าแล้ว แต่พอเป็นมือสองราคายิ่งคุ้มค่ามากกว่า และมันเหมาะสำหรับใครที่ชอบรถประเภทนี้ควรมีติดบ้านครับ
หัวเทียน NGK ตัวเลือกอันดับหนึ่งของโรงงานผู้ผลิต และทีมแข่งชั้นนำระดับโลกเลือกใช้
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
อะไหล่เครื่องยนต์คุณภาพ คอยจุดระเบิด สายหัวเทียน กาวอเนกประสงค์ มอเตอร์ปั๊มติ๊ก ลูกลอยครบชุด ผ้าเบรก มอเตอร์พัดลมที่ Top Performance
Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ T ไฟว์ R Design All Wheel Drive Model Year สองพันสิบเก้า ขอขอบคุณ ที ที Premium Car ที่เอารถมาให้รีวิว หากใครสนใจรถคันนี้ติดต่อได้ตามนี้ครับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ เป็นรถในกลุ่ม Subcompact Luxury Crossover SUV ของทางค่าย Volvo จากประเทศสวีเดน ที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โครงการเริ่มต้นในปี สองพันสิบหก โดยใช้ชื่อคอนเซปต์ สี่สิบจุดหนึ่ง ครับ โดยได้รับการออกแบบจากคุณแลน เคเชล และคุณโทมัส อินเจนการ์ด ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ และถือเป็นรถรุ่นแรกที่ใช้ ซี เอ็ม เอ Platform หรือ SEMA Platform ซึ่งคอนเซปต์ของแพลตฟอร์มตัวนี้ก็คือใช้พื้นที่ภายในห้องโดยสารให้ได้ประโยชน์สูงสุดครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงณปัจจุบันมีแค่รุ่นเดียวครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Volvo เอ็กซ์ ซี สี่สิบ T ไฟว์ R Design All Wheel Drive Model Year สองพันสิบเก้า รุ่นนี้เปิดตัวตั้งแต่ในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงณปัจจุบัน และรถคันนี้จดทะเบียนในปี สองพันสิบเก้า ครับ มาดูเครื่องยนต์กัน มือเปิดฝากระโปรงจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวรถครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางขวาง ขับ สี่ แบบ All Wheel Drive ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร รหัส บี สี่ สอง ศูนย์ สี่ ที หนึ่ง แปด สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว Turbocharger สองร้อยสี่สิบเก้า แรงม้าแบบ เอช พี แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์เป็นแบบเกียร์โทนิก แปด สปีด รหัส เอ ดับเบิลยู ที จี แปด หนึ่ง เอส ซี เลเบลและเพลทที่รถเดิมควรจะต้องมีในห้องเครื่อง สอง จุดครับ หนึ่ง สอง บนฝากระโปรง สอง จุดครับ หนึ่ง และ สอง มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ศูนย์ถึงร้อย แปดจุดสี่ วินาที top speed สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยว ห้าจุดเจ็ด เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link ระบบเบรกเป็นดิสทั้ง สี่ ล้อ พ่วงด้วย เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ดี เอส ที ซี เอ เอส ซี อาร์ เอส ซี เอช เอส เอ และ เอช ดี ซี ครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด สอง สาม ห้า ห้าสิบ สิบเก้า ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานกำหนดมาให้แค่ สอง สาม ห้า เท่านั้นครับ ปัจจุบันคันนี้ยังใส่ยางตามสเปคโรงงานอยู่นะ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance สองร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักรถ หนึ่งจุดห้าห้า ตัน มิติตัวรถมีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปดหก ยาว สี่จุดสี่สอง สูง หนึ่งจุดหกห้า เมตรครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม ความสูงของฝาท้ายเวลาที่เปิดสุดประมาณ สองเมตร สิบ เซนครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style เอส ยู วี แพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอ แพลตฟอร์ม หรือบางคนเรียก SEMA แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด ห้าสิบสี่ ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมันสูงสุดรองรับ อี สิบ ครับ คันนี้เท่าที่เคยใช้งานมา ถ้าเต็มถังลุงวิ่งได้ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยโลครับ มาดูภายในกัน กุญแจเดิมติดรถเป็นแบบนี้ครับ บางคนเรียกกุญแจไฟแช็ก ปุ่มการทำงานจะอยู่บริเวณด้านข้างครับ กระจกมองข้างเป็นแบบสองเลนซ้อนกันเฉพาะด้านขวาครับ การเปิดปิดรถจะเป็นแบบ keyless ครับ ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ วัสดุบริเวณนี้เป็น soft touch บริเวณนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูป และบริเวณนี้บุด้วยพรมครับ memory เบาะได้สองตำแหน่ง ล็อกประตู ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจกมองข้าง สวิตช์ควบคุมกระจกทั้งสี่บานเป็นอัตโนมัติทั้งหมด ล็อกกระจกครับ ช่องใส่เอกสารลึกประมาณครึ่งฝ่ามือ และที่ใส่ขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ เลเบลที่เสาบี เบาะที่นั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะด้านหน้า ยกเบาะด้านหลัง ปรับพนักพิง มีหนุนหลังมาให้ด้วยครับ เป็นแบบสี่ตำแหน่ง ที่เบาะคู่หน้าจะมีรองน่องมาให้ด้วยครับ แป้นพักเท้าเป็นแบบพลาสติกขนาดใหญ่ครับ ช่องเสียบ โอ บี ดี ทู ปรับความสว่างเรือนไมล์เปิดปิดฝาท้าย ช่องเสียบการ์ดมีมาให้สองช่องครับ ช่องแอร์มาในแนวตั้งครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction สามก้านทรงสปอร์ตหุ้มด้วยหนัง วงกำลังดีขนาดจับกระชับมือ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับได้สี่ทิศทาง เดินหน้าถอยหลังขึ้นลง มี Paddle Shift มาให้ด้วย ซ้ายเป็นลบ ขวาเป็นบวก ทำงานร่วมกับเกียร์ แปด สปีดครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ทางด้านขวามือจะเป็นปุ่มควบคุม ทำงานร่วมกับหน้าจอหลักและเรือนไมล์ครับ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรเข้าโทรออก ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นแบบอัตโนมัติด้วยครับ ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านขวามือปรับได้ ห้า ระดับ เป็นแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกัน เรือนไมล์จะเป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แบ่งออกเป็น สาม หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา ความเร็วตรงกลางแสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ ขวามือจะเป็นวัดรอบและน้ำมันครับ ไมล์คันนี้ได้ถึง สองร้อยหกสิบ นะ แดชบอร์ดและคอนโซลกลางมาในแนวแบบเรียบ หรู ดูดี แต่ล้ำยุคครับ ฟังก์ชันออปชันการใช้งานถือว่าครบครัน อาจจะดูเด่นและดูสะดุดตากว่าค่ายอื่นก็คือตรงแดชบอร์ดจะมีลายกราฟิกอยู่ตรงกลางครับ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน สี่ ช่อง แต่อาจจะดูแปลกตากว่าค่ายอื่นนิดนึง เพราะมาในแนวตั้งครับ วัสดุ soft touch soft touch นอกเหนือจากนั้นเป็นพลาสติกขึ้นรูปครับ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ เจ็ด จุดครับ คู่หน้า สอง เสา เอ สอง เบาะคู่หน้า สอง และรองหัวเข่าคนขับอีกหนึ่งครับ หน้าจอหลักเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้ว รวมไปด้วยฟังก์ชันการใช้งาน เช่น วิทยุ ระบบนำทาง ระบบปรับอากาศ และแสดงข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถครับ ในส่วนของระบบปรับอากาศจะเป็นแบบแยกกัน สอง โซน ระบบทัชสกรีนดีมากครับ ตอบสนองได้ดี สำหรับระบบแอร์อยู่ตรงบริเวณนี้ครับ ปรับโหมดการใช้งานได้ตามนี้เลย จะเห็นได้ว่าแยกได้สองโซนเห็นไหมครับ ปรับแรงลมได้ทั้งหมด หก ระดับครับ จะมีปุ่มโฮมอยู่ตรงนี้ ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ และเป็นที่น่าเสียดายไม่มีเมนูภาษาไทยครับ สวิตช์ไฟฉุกเฉิน ขนาดเล็กไปนิดนึงครับ หาได้ยาก ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ปุ่มการทำงานแบบ Command Control และ Drive Mode ครับ ทำงานร่วมกับเรือนไมล์ Drive Mode หรือโหมดการขับขี่จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า โหมดตามนี้เลยครับ จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้ หนึ่ง ช่อง และช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ สอง ช่องครับ ที่ด้านล่างจะเป็นช่องใส่ของครับ ตัววัสดุเป็นยางกันลื่น และเป็นที่ชาร์จแบบ wireless charge ให้ด้วย อ้อมีไฟตาแมวตรงนี้ด้วยครับ ช่องเก็บของกระจุกกระจิก โดยส่วนตัวลุงว่ามันเอาไว้ทำแบบนี้ครับ ตรงคอนโซลกลางเบาะที่นั่งด้านข้างคนขับ จะมีช่องเก็บของให้ด้วยครับ เอาไว้วางโทรศัพท์แบบนี้ได้ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ แปด สปีด เกียร์โทนิก ตัวที่คันเกียร์นะครับ หน้าที่มีแค่เดินหน้าถอยหลังเท่านั้น ถ้าต้องการจะเชิญเกียร์ต้องมาใช้งานที่ Paddle Shift ครับ และรถรุ่นนี้ไม่สามารถจอดแปะได้นะ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า และปุ่ม Auto Engine Start Stop หรือบางคนเรียกปุ่ม Idle Start Stop ครับ ที่วางแก้วหรือ Cup Holder มีมาให้ สอง ช่อง ปรับขนาดแบบอัตโนมัติ ด้านล่างรองด้วยยางกันลื่นครับ และเป็นแบบ สอง สเต็ป ตรงนี้ทำไว้เพื่อให้สามารถวางแก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้พร้อมกันทั้ง สอง แก้วครับ บางคนเรียกที่เก็บทิชชู่หรือเก๊ะเก็บของ แต่ลุงเรียกว่าถังขยะครับ เพราะสามารถถอดออกได้ และด้านหลังจะมีตะข่ายเอาไว้เหน็บของกระจุกกระจิกได้ครับ ที่พักแขนเป็นหนังครับ ด้านในบุด้วยฟองน้ำ ความรู้สึกในการเท้าดีมาก ใต้ที่พักแขนเป็นเก๊ะเก็บของครับ ความลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือ พื้นด้านล่างรองด้วยยางกันลื่นครับ ถ้าถอดถังขยะออกก็จะเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ครับ ถึงแม้ว่ามันจะเลื่อนไม่ได้ แต่ตำแหน่งกับคันเกียร์ดีมากครับ ที่พักแขนทางด้านขวามือวัสดุเป็น soft touch ครับ ตำแหน่งถือว่าดีครับ เก๊ะเก็บของเหมือนจะใหญ่ครับ แต่เปิดมาข้างในเล็กมาก ลึกประมาณหนึ่งฝ่ามือครับ วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูป และมีที่เหน็บปากกาไว้ให้หนึ่งอันครับ หลายคนคงไม่รู้ครับ เป็นไอเทมลับ ที่แขวนกระเป๋าสามารถรับน้ำหนักได้สองกิโล บางคนเรียกที่แขวนถุงแกงนะ ใช้แบบนี้ครับ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงครับ เอาไว้เก็บกระเป๋าถือ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติ ขนาดความกว้างและความยาวเหมาะสมกับตัวรถครับ ด้านบนจะเป็นหน้าจอแสดงการคาดเข็มขัดซีทเบลท์ครับ ไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสารด้านหน้า ใช้ไฟดวงเดียวกันแต่แยกฟังก์ชันการใช้งาน ไฟห้องโดยสารครับ ไฟส่องแผนที่ สามารถดิมไฟได้ด้วยครับ และมีแบบโหมดอัตโนมัติให้ด้วย ม่านบังแดดวัสดุดีมากครับ เป็นพลาสติกแข็ง มีกระจกส่องหน้ามาให้ทั้งสองด้าน เวลาเปิดฝาไฟจะติดครับ ขนาดเหมาะสมกับตัวรถครับ มือจับหลังคา มีมาให้ สี่ อัน หลังคาวัสดุดีมาก เก็บเสียงดีมากครับ เบาะที่นั่งคนขับมาในแนวสปอร์ตเรียกว่า R Design การนั่งไม่อึดอัดนะครับ ถึงมันเป็นแบบสปอร์ตก็จริงเถอะ นั่งทางไกลนั่งสบายมาก วัสดุเป็นหนังครับ แต่มาแบบ สาม ชนิด บริเวณที่สัมผัสกับร่างกายเราตรงนี้เป็นหนังกลับ บริเวณด้านข้างเป็นหนังรู และบริเวณรอบนอกเป็นหนังทึบ ซึ่งหนังสองตัวนี้จะเป็นหนังแนปป้าครับ ตัวเบาะค่อนข้างแบครับ แต่ปีกเบาะตรงพนักพิงใหญ่หนานิดนึง คนน้ำหนักมากกว่าร้อยกิโลขึ้นไปนั่งถึงจะเริ่มอึดอัดครับ หัวหมอนปรับความสูงได้สี่ระดับ เอนมาด้านหน้าไม่ได้ก็จริง แต่ดีไซน์มันรับกับศีรษะครับ ลุงชอบ ลุงว่าตำแหน่งดีมาก เบาะด้านข้างคนขับเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทาง และหนุนหลังได้สี่จุดครับ เวลาที่ปรับเบาะต่ำสุดตำแหน่งการนั่งจะต่ำกว่ากึ่งกลางกระจกนิดนึงครับ แต่ลองนั่งดูแล้วไม่อึดอัด เลกรูมจุดที่แคบที่สุดหนึ่งกำปั้นครับ พื้นที่วางเท้าด้านขวาออกแบบได้ดีมาก ด้านซ้ายติดซุ้มล้อนิดนึงครับ ขยับประมาณหกนิ้วจะสอดขาได้สุด เวลาสอดขาสุดแล้วมีพื้นที่เหลือจากคอนโซลประมาณนิ้วหนึ่งครับ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ทางด้านซ้ายมือ ลุงไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับ Headroom ตำแหน่งเบาะต่ำสุด หนึ่ง สอง สาม มีอยู่สามกำปั้นครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูด้านหน้าจะกว้างกว่าด้านหลังครับ ด้านหลังถึงแม้ว่าเป็นรถแบบ subcompact ก็จริง แต่เสาซีไม่ติด การเข้าออกห้องโดยสารดีมากครับ แผงประตูแถวสอง วัสดุ soft touch บริเวณนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูป และด้านในบุด้วยพรมครับสำหรับตรงที่บุด้วยพรม บางคนบ่นครับว่ามันเก็บฝุ่น อันนี้แล้วแต่นานาจิตตังครับ มีช่องใส่เอกสารมาให้ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้แบบตะข่ายมาให้สองช่องครับ ด้านข้างเบาะแถวสองจะมีช่องเก็บของกระจุกกระจิกมาให้สองช่อง และวัสดุด้านล่างเป็นพลาสติกกันลื่นครับ ด้านหลังคอนโซลกลางมีช่องแอร์มาให้สองช่องครับ ไฟสองห้องโดยสารแถวสองเป็นไฟแบบ แอล อี ดี แยกฟังก์ชันการใช้งานครับ ช่องใส่ตะข่ายบังสัมภาระมีมาให้ สอง จุดครับ เบาะที่นั่งแถว สอง นั่งได้ดีในระดับหนึ่งครับ ถ้าเราทำใจยอมรับได้ว่ามันเป็น subcompact crossover ตัวเบาะแบแต่สั้นครับ พนักพิงอยู่ในองศาที่พอยอมรับได้ ติอยู่นิดเดียวครับ มันปรับองศาไม่ได้ หัวหมอนเหมือนกับเบาะคู่หน้าก็จริง แต่ตำแหน่งองศาเบาะแตกต่างกันทำให้ผลลัพธ์ของหัวหมอนไม่ดีอย่างที่คิดครับ Headroom มีอยู่สองกำปั้นครับ ตำแหน่งการนั่งปกติขาจะชันนิดนึงครับ Legroom จุดที่แคบที่สุด สาม นิ้ว พื้นที่วางเท้าออกแบบได้ดี รางเบาะด้านหน้าสูง ถึงแม้ว่าเราจะปรับเบาะต่ำสุด ก็สามารถเหยียดขาได้สุดครับ เวลาที่เราเหยียดขาสุดนะครับ หน้าแข้งจะกระแทกกับตัวเบาะด้านหน้านิดนึง ที่พักแขน กว้างแต่สั้นครับ ตามสไตล์รถประเภทนี้ การใช้งานถือว่ายอมรับได้ในระดับหนึ่ง มีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้ สอง ช่อง ปรับขนาดได้แบบอัตโนมัติครับ ใส่แก้วขนาด สามสิบ สามสิบสอง ออนซ์ได้สบาย และใส่ได้พร้อมกัน สอง ช่องด้วยครับ โดยรวมเบาะแถว สอง ถือว่านั่งดีนั่งสบายนั่งทางไกลได้ครับ ตามคอนเซปต์ของ ซีมาแพลตฟอร์มเลย ตำแหน่งเบาะคนที่ ห้า หัวหมอนปรับความสูงได้ ห้า ระดับ องศาดีมากครับ ดีกว่าตำแหน่งที่ สาม และตำแหน่งที่ สี่ อีก แต่พนักพิงแข็งเพราะว่ามันเป็นที่พักแขนด้วย ตัวเบาะถือว่าโอเคสุดครับ นั่งได้ดี แต่พื้นที่วางเท้า เนื่องจากว่ามันเป็นรถแบบขับ สี่ ครับ ติดอุโมงค์เพลาขับ ถ้าจะใช้พื้นที่วางเท้าตรงนี้ มันจะอยู่ในลักษณะนี้ครับ เหมือนเรานั่งงอเข่าหรือนั่งชันเข่าอยู่ตลอดการเดินทาง ฉะนั้นต้องแชร์พื้นที่วางเท้าครับ ถ้าแชร์พื้นที่วางเท้าแล้วนั่งได้ดีขึ้นเยอะ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นั่งได้ แต่ควรจะต้องเป็นคนตัวเล็กๆนะครับ แต่เด็กนั่งได้สบายกว่า เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ สาม จุด ตำแหน่งเก็บดีมากครับ ไม่ทิ่มดักและมี ไอโซฟิกซ์ มาให้ สอง ตำแหน่งครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ สี่ วิธีนะครับ หนึ่ง สวิตช์ภายในห้องโดยสาร สอง สวิตช์ที่ฝาท้าย สาม ที่กุญแจรีโมท และ สี่ แบบคลิกเซนเซอร์ครับ ตำแหน่งเซนเซอร์จะอยู่ประมาณบริเวณนี้ครับ ถือว่าฉลาดมากนะ ทำงานง่ายด้วย ฟังก์ชันกันประตูหนีบก็ทำได้ดีครับ เซนส์ดีมาก ตอบสนองไวด้วย และมีปุ่มปิดฝาท้ายและปุ่มล็อกฝาท้ายมาให้ด้วยครับ ห้องเก็บสัมภาระจะมีขนาด สี่ร้อยหกสิบ ลิตรครับ เท่าที่ลุงจำได้ตอนออกป้ายแดงจะมีม่านบังสัมภาระมาให้ด้วยนะ ถ้าไม่ใส่ม่านบังสัมภาระวางกระเป๋าแนวตั้งสบายครับ ลุงเข้ามานั่งไม่ได้นะครับ เพราะว่าความสูงไม่ได้ แต่สามารถเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระให้กลายเป็น ห้าร้อยสามสิบหก ลิตรได้ โดยวิธีการแบบนี้ครับ ถ้าปรับในลักษณะนี้ลุงเข้ามานั่งได้สบายครับ มีฟังก์ชันที่เอาไว้เก็บของแบบยาวๆ เช่นไม้สกีได้ด้วยครับ เปิดฝามา ผลักไปเห็นไหมครับ แบบนี้ มีฮุกแขวนของมาให้ทั้งสองด้าน รับน้ำหนักได้ประมาณ สามกิโลครับ ทางด้านขวามือจะมีช่องเสียบ power outlet มาให้ หนึ่ง ช่อง และไฟสองห้องเก็บสัมภาระจะมีมาให้ทั้งสองด้านครับ ยางอะไหล่เป็นแบบล้อกระทะครับ แม่แรงเครื่องมือและอุปกรณ์จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมด และสำหรับรถรุ่นนี้ถ้าลุงจำไม่ผิดประกอบที่มาเลเซียนะครับ ทางด้านขวามือจะมีสายรัดของมาให้ทางด้านข้างครับ สำหรับคนชอบ modify รุ่นนี้ไม่สามารถตัดรางตรงนี้เพื่อขยับองศาเบาะได้นะครับ เพราะมันติดคอนโซลบริเวณนี้ครับ ถ้าจะทำคุณต้องรื้อชุดนี้ทั้งชุดเลย ไม่คุ้ม ถ้าต้องการขนของที่มีขนาดใหญ่มากๆ สามารถเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระด้วยวิธีการพับเบาะแถวสองครับ ตัวเบาะแถวสองพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ด้วยมือพับตรงนี้ครับ เวลาที่พับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตรครับ จุดเด่นก็คือพับราบเสมอกัน สายแคมปิ้งนอนในรถได้ครับ เดี๋ยวจะหาว่าลุงโม้ลองทำให้ดู สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนอย่างลุงนอนได้สบายครับ อันนี้ยังไม่ได้ปรับเบาะสไลด์เลื่อนไปด้านหน้านะ ถ้าเราเลื่อนเบาะไปด้านหน้าอีก ลุงว่าประมาณ สอง เมตร มีเหลือๆนอนได้สบายครับ ข้อดี หนึ่ง รูปร่างหน้าตา สมรรถนะการขับขี่ ความคล่องตัว ขนาดของตัวรถ สไตล์ยุโรปแท้ๆครับ สอง ห้องโดยสารและการเก็บเสียงดีมากๆ สาม ความอเนกประสงค์ใช้ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ลุยได้ขนของได้ สี่ ฟังก์ชัน ออปชั่น ความปลอดภัยและระบบช่วยในการขับขี่มีมาให้อย่างครบครันครับ ห้า ราคามือสองในตอนนี้ ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ คุ้มสุดในรถกลุ่มเดียวกันครับ หก ระบบความบันเทิงจัดมาเต็ม ลำโพง สิบสาม จุดพร้อมซับของ Harman Kardon ครับ ข้อเสีย หนึ่ง หน้าจอหลักใช้ยาก ต้องทำการเรียนรู้ทำความเข้าใจพอสมควร และไม่มีเมนูภาษาไทยครับ สอง เบาะแถวสองปรับเอนไม่ได้ ทำให้ขาดความสบายไปนิดนึงครับ สาม ห้องโดยสารภายในดูแลรักษายาก เนื่องจากว่าเบาะเป็นแบบหนังกลับและแผงประตูเป็นพรมครับ สี่ เป็นรถขับสี่แบบ อ ดับเบิลยู ดี เหมาะกับการใช้ในเมืองมากกว่าลุยจริงจังครับ ห้า ราคาขายต่อต่ำมาก อาการประจำรุ่น หนึ่ง หน้าจอหลักค้าง ทำงานไม่ได้ ปรับอุณหภูมิไม่ได้ มีวิธีการแก้ไขโดยการรีเซ็ต กดปุ่มโฮมทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที และลองใช้งานดูใหม่ ถ้าไม่หาย อัพเฟิร์มแวร์ครับ สอง อาการเบรกติด ไฟเตือนโชว์ หลังจากเอาไปลุยน้ำมา อาการนี้ใช้งานไปสักพักหายครับ ถ้าไม่หายจริงๆ ค่อยเข้าไปเช็คที่ศูนย์ สาม แบตเตอรี่รถยนต์เสื่อมไว อาการไฟเตือนขึ้นโชว์ทุกดวง รถสตาร์ทไม่ติด เปลี่ยนแบตเตอรี่หายครับ แต่ให้ดูตามคู่มือว่าต้องใช้แบตเตอรี่รุ่นไหน สี่ ระบบปรับอากาศในโหมดอัตโนมัติทำงานช้า แนะนำให้ลองอัพเฟิร์มแวร์ครับ อีกอาการหนึ่งก็คือน้ำยาแอร์รั่ว ส่วนใหญ่มักจะเจอตรงบริเวณแอร์คอมเพรสเซอร์ครับ ห้า ระบบป้องกันการชนด้านหน้าผิดปกติ เตือนบ้างไม่เตือนบ้าง อาการนี้เข้าศูนย์อย่างเดียวครับ เพิ่มเติมรถรุ่นนี้มีการเรียก recall ในต่างประเทศบ้าง แต่ไม่ใช่เคสใหญ่ๆ ยกตัวอย่างเช่น แผ่นกันความร้อนและสติกเกอร์ครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง แปดถึงสิบ กิโลลิตร นอกเมือง สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตรครับ คู่เปรียบ หนึ่ง Mercedes-Benz จี แอล เอ สอง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน สาม Mini Countryman สี่ Peugeot สองศูนย์ศูนย์แปด ห้า Range Rover Evoque และ หก Lexus ยู เอ็กซ์ ครับ ราคามือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม จนถึง สองจุดห้า ล้านครับ สำหรับราคามือสองณปัจจุบันเห็นต่ำสุดล้านห้ามากสุดหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทครับ กับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ โดยส่วนตัวลุงชอบมากครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบรถที่มีฟังก์ชัน ออปชันดีๆ การใช้งานที่สมบูรณ์ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยม การใช้งานโดยทั่วไปถือว่าดีมากครับ และถือว่าเป็นรถยุโรปค่ายหนึ่งที่พอเป็นมือสองแล้ว ราคาน่าจับต้องมาก ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณไม่เกินหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ลุงว่าตัวนี้น่าใช้สุดแล้ว ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Volvo xc สี่สิบ โดยส่วนตัวลุงว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากครับ เอาเป็นว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ ลุงแทบจะนึกไม่ออกครับว่าจะหาอะไรมาในรถคันนี้ที่อยากให้มีนะครับ ถ้าเราตัดเรื่องเกี่ยวกับหลังคาพาโนรามิกกับหลังคาซันรูฟไปนะ นอกเหนือจากนั้นเนี่ยฟังก์ชันออปชันการใช้งานลุงว่าครบหมดครับ การใช้งานโดยทั่วไปดีมาก มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ใช้ได้ทั้งในเมืองและนอกเมือง ตำแหน่งการนั่งนะครับ เบาะหนึ่งเนี่ยโอเคอยู่แล้ว แถวสองอาจจะมีบ้างนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันเป็นรถในกลุ่ม Sub Compact เอส ยู วี นะ ฐานล้อมันใหญ่ก็จริงครับ พื้นที่มันออกแบบได้ดีก็จริง แต่มันก็ยังติดข้อจำกัดของมิติตัวรถอยู่ดี ช่วงล่างดีมากครับ แน่นหนึบนุ่มนวลขับในความเร็วสูงดี อัตราการสิ้นเปลือง อาจจะดูไม่หวือหวาครับ ถ้าจะเลือกเล่นเอง ลุงจะเลือกตัวไหนบ้าง หนึ่ง คือตัวนี้เลยครับที่ใช้อยู่นะครับ ตัวที่เป็น ที ไฟว์ เป็นเครื่องเบนซิน เครื่องดีเซลดีไหม ดีครับ แต่ณปัจจุบันเขากำลังจะเลิกทำการผลิตแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดจะใช้รถยาวๆนะข้างหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไหล่จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้โดยส่วนตัวสำหรับลุงลุงไม่มีความมั่นใจนะ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะเล่นก็คือตัวไฮบริดครับ ที่เป็นพลังงานไฟฟ้า ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ลุงลองขับแล้ว ลุงบอกเลยว่าสนุกครับ อัตราเร่งดี ดีกว่าตอบโจทย์ว่าคันเครื่องสันดาปธรรมดาอีกอะ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณ ถ้าเรามองมือหนึ่งมันคุ้มค่าแล้ว แต่พอเป็นมือสองคุ้มค่ากว่า สำหรับใครที่อยากได้รถยุโรปสมรรถนะดีๆ จัดไปครับ